ครับพี่น้องสวัสดีครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ เดินตื่นขึ้นมาแล้วก็ สิพาพี่น้องมาเลาะ บรรยากาศตอนเช้าๆอยู่อุดรเนาะพี่น้องเนาะ เดินนอนอยู่อุดรมื้อนี้ พอเดินก็สิไปไปมาๆอยู่นั่นล่ะพี่น้อง ก็บ้านหนองสารก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ ก็อยู่ฝุ่นอยู่นี่มันก็บ่เป็นตาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่คือตะกี้ ครับพ่อเด่นสิพาชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆของ อยู่บ้านเกิดพ่อเด่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่มันหมากอหย่างเนาะเนี่ย หมากอหย่างพี่น้องพ่อเด่นก็บ่จักซื้อมันเนาะ พ่อเด่นก็รถจอดไว้หน้าบ้าน น้องสาวเนาะพี่น้องเนาะ เวลาพาไอ้เป็นเด่น ซักผ้าพี่น้อง โอ้เพิ่นแซ่ไว้อยู่บ่ เฮ็ดหยังกินได้หยังกิน
ออมไก่
ออมไก่อ่ะไปกิน ชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เวลาพี่น้องเอ้ยบ่มีความสุขดอกพี่น้อง เดี๋ยวพอเดินพาชมบรรยากาศแถวบ้านเฮานี่เนาะพี่น้อง ยายเพิ่นเพิ่นเอาคือเอาหยังมาเพิ่นก็มาไว้จังซั่นเนาะ พอเดินสิพาย่างไปเบิ่งร้านค้าประจำหมู่บ้าน บ้านโนนพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆตะเวนกำลังขึ้นเนาะ ทางนี้ก็ลงทางลงไปหน้าพอดีเนาะพี่น้องเนาะ พากันนั่งกันเฮ็ดหยัง
ไปอ่ะ
ฮะ พานั่งซุ่มกันซื่อบ่
ไปเอาเมียที่ไสนี่
บ่มีเมียพ่อลุง เมียเขาถิ่มแล้ว
มันกินมันยังก็กินมันก่อนเลย
เบิ่งร้านค้าประจำหมู่บ้านเนาะร้านค้าอุ้ยกับข้าวขายว่าตอนเช้า
ช่วงนี้เขาอันยาก อันลูกน้อย
อืม
เขาเลยบ่ทันได้ทันได้ไปไส
บ่ได้แปลว่าบ่มีกับข้าวเนาะ
อ่ะ
พ่อเด่นว่าสิมาเบิ่งกับข้าวก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ
อันช่วงนี้เขาบ่ทันได้ไปเขาเมีย
อืม
สุเทียมันก็ไปตลาดเช้าน่ะ
อืมนี่เด้อ
ทั้งทั้งมันตัวเลือกหลายพร้อมเดี๋ยวนี้
เออ
มีแต่ไทเฮาน่ะซื้อกันเอง
อืม ครับพี่น้องตอนนี้ก็
ปลูกมันไสมื้อนี้
นี่คือร้านค้าประจำหมู่บ้านเนาะแม่ลี่เพิ่นก็เรียกของซื้อของอยู่
ปลูกมัน
เยาสีฟัน
มันแล้วบ่ ว่ามันแล้วแล้ว
เรียกสบู่เบ็ดเน็ตเบิดเด้อ
มันไปวันนี้อยู่สงสัยให้ไปซื้อสบู่
อ๋อ
ครับตอนนี้ก็อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะพ่อเด่น เป็นบ่าวโสดเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าแล้ว โอ้บางมากคนเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นมาลืมเห็น ต้นบางหมากคนมากดกขนาด บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อพ่อเด่นมาถ่ายทำตอนเช้าๆให้เบิ่งซื่อดอกท่านได้ไปไสมาไสเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แม่ลี่เพิ่นก็ปลูกต้นไม้ต้นไหลไว้หน้าบ้านเพิ่นนี่เนาะพี่น้อง มีต้นนี้หยังบ่นี่ ปลูกเป็นแถวไว้เนาะ ครับบ่มีหยังยามเช้าย่างเล่นย่างหัวอยู่เลยพี่น้อง เงียบเหงาตอน นี้เพิ่นก็มาเฮ็ด เสียหญ้าเสียยุงออกจากหน้าบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันพอเด่นอยู่นั่นบ่ทันมีประตูเนาะพี่น้องเนาะ ประตูก็มีแล้วล่ะว่าจะให้เพิ่นมาใส่ให้ แต่ว่าหน้าต่างก็บ่ทันได้มี มีแต่ประตู อยู่ไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เล่นก็เสียผ้าห้อยไว้นี่เนาะ ห้องนี้เพิ่นก็สิติดกระจกติดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องคลิปนี้พ่อเด่นก็สิไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ่อเด่นมารายงานความเคลื่อนไหวของพ่อเด่นให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องได้ไปชมเนาะ เดี๋ยวพ่อเด่นไปทงไปท่าเดี๋ยวพ่อเด่นก็สิถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ